สวัสดีครับ ผมมดจากช่องพ่อมด TikTok นะ วันนี้ผมมาในนามของ BIMMERMEET นะครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเที่ยวชมงาน BIMMERMEET6 Winter Fest นะครับ ที่จัดโดย Bimmer Magazine นะ ที่สำคัญงานนี้เป็นงานที่ผมเชื่อมั่นว่าแฟน Bimmer BMW ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอคอยเป็นงานจัดใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่สำคัญเป็นงานที่จัดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ Bimmer ทุกคนรอคอยเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปชมงานนะครับ ผมขออนุญาตแวะเติมน้ำมันเนี่ยให้กับรถ BMW สุดรักของผมก่อน ซึ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็น BMW E36 หรือคนบ้านเราเรียกว่านกแก้วนะ เป็น E36 Coupe นะครับ 2 ประตูแบบนี้เลย สวยๆ สีแดงแบบนี้ รักสุดๆ ครับ เพราะเป็นเครื่อง 6 สูบ น้ำมันที่ใช้เนี่ยต้องเป็นน้ำมันพรีเมียมเท่านั้นนะครับ ผมเลือกเติมเป็นน้ำมันคาลเท็กซ์เทครอนนะครับ เพราะเป็นน้ำมันพรีเมียมคุณภาพระดับโลกเลย ที่ทำให้คุณไปได้ไกลกว่าถึง 8.24% หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าเทครอนคืออะไร เทครอนเนี่ยเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพเกรดพรีเมียมคุณภาพระดับโลกเลยนะครับ ลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นของเฉพาะน้ำมันคาลเท็กซ์เท่านั้น สารเทครอนเนี่ยนะครับเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพ ช่วยทำให้เครื่องยนต์สะอาดขึ้น ส่งผลกับเครื่องยนต์เนี่ย3ข้อด้วยกัน คือสะอาดขึ้น แรงขึ้น และประหยัดขึ้นถึง 8.24% นะครับ พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ เอาละครับ เติมน้ำมันกันเสร็จแล้ว ทีนี้ไปลุยกันที่งาน BIMMERMEET6 เลยนะครับ กับทีมงาน Winter Festival พร้อมลุยกันเลยครับ ไปเลยครับเพื่อนๆ มาถึงแล้วนะครับ กับงาน BIMMERMEET6 Winter Festival นะครับบูธไหนดีบูธไหนเด็ดมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับ และนี่เป็นครั้งแรกครับ ที่รวมพลชาว Bimmer เนี่ยณเอสปีดเขาใหญ่กับทีมงาน Winter Festival ในงานเนี่ยจัดแบบธีม festival พร้อมบรรยากาศเย็นสบาย ห้อมล้อมด้วยขุนเขาต้นไม้ธรรมชาติอากาศดีๆ กับรถคู่ใจที่เขาใหญ่นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับมีรถเข้าร่วมมากกว่า 300 คันหลากหลาย generation เลย ทั้งเก่าทั้งใหม่คลาสสิกจะแต่งหรือไม่แต่งจะซิ่งไม่ซิ่ง มาทั้งรถน้ำมันยันรถไฟฟ้าเลยนะครับ กิจกรรมนะครับไม่ได้มีแต่รถยนต์นะ มีเกมมีกิจกรรมดีๆมากมายเลย ทั้งคาวบอยนะครับกิจกรรมเกมต่างๆ พาเด็กๆมาก็ได้นะครับกับงาน BIMMERMEET6 เนี่ย นอกจากเกมแล้วนะครับ ยังมีดนตรีสดด้านนู้นด้วยนะ กับบูธคาวเทคตรงนี้นะครับ ใครอยากดูดนตรีสดดีๆ ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ คนที่ชื่นชอบความเร็วนะครับ สามารถมาทดลองทักษะการขับของคุณได้ในบูธ Gymkhana แบบนี้นะครับ เจ้าของ BM ทุกคนเนี่ยอยากรู้ฝีมืออยากทดลองเวลามาที่บูธได้เลยนะครับ กับบูธ Gymkhana ครับผม รุ่นไหนที่ว่าหายากนะครับ พบไม่ได้เห็นบนท้องถนนบ่อยๆ ที่งาน BIMMERMEET6 นะครับ มีเยอะขนาดนี้เลยครับ บรรยากาศกลางวันยังสนุกสนานคึกคักขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ากลางคืนจะสนุกสนานขนาดไหนไปชมภาพกันเลยครับ งานวันนี้ยิ่งใหญ่สนุกสนาน แล้วก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ กับงาน Bimmer 6 ครั้งนี้ บอกเลยว่ามีรถสวยๆ แปลกๆ ที่คุณไม่ได้เห็นได้บ่อยๆ เนี่ย บอกเลยครับว่าเยอะมากๆ มากกว่า 300 คันนะครับ น่าจะประทับใจกับชาวเหล่า Bimmer แน่นอน ครั้งหน้างานดีๆ แบบนี้จัดขึ้นที่ไหนติดตามชมได้เลยนะครับ
แต่ไม่ว่าคุณจะใช้รถประเภทไหนนะครับ อยากให้คุณเนี่ยพิถีพิถันในการเลือกเติมน้ำมัน เราต้องเลือกน้ำมันที่ช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ อย่าง Caltex Techron เนี่ยมีสารช่วยทำความสะอาดเครื่องยนต์ ส่งผลดีต่อรถ 3 ข้อด้วยกัน คือสะอาดขึ้น แรงขึ้น แถมประหยัดขึ้นถึง 8.24%นะครับ พิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์ด้วยครับ ที่สำคัญครับ เครื่องยนต์เร่งได้แรงแถมประหยัดน้ำมันทำให้คนใช้รถเนี่ยไม่ต้องเลือกระหว่างการเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมแต่ราคาสูงที่ไม่ประหยัด หรือเติมน้ำมันที่ประหยัดแต่เกรดเนี่ยไม่พรีเมียม เครื่องยนต์เร่งไม่แรงอีกต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ได้ทั้งแรงทั้งประหยัดไปคู่กันเลยนะครับ Caltex Techron นะครับทั้งแรงทั้งประหยัดพิสูจน์แล้วว่าไปได้ไกลกว่าถึง 8.24%และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปดูงานไหน สวัสดีครับ